สวัสดีครับ ผมมอสซาโดครับ ผมจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับ ชื่อผีว่าเป็นผีจีนนะครับ ชื่อว่า ผีชิมินิบุโตะครับ <laughs> พูดจริงนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังน่ากลัวมากโคตรน่ากลัวครับ เปิดมาวันแรก เป็นฝึกวิชากังฟูจีน แล้วกังฟูจีนอีกคนนึงเขาบอกว่า ถ้าเกิดใครไปห้องอีกห้อง กาบุโตะชามุจิ ของเขา เขาจะโดนต้องคำสาป จะโดนผี จะมุโจะ จะได้กลับบ้าน เพราะว่าผีตัวนั้นมันโหดมาก ได้ตาม กลับบ้าน ไม่หยุดยั้ง ถ้าเกิดคุณยิ่งไล่คาถา มันก็ยิ่งโกรธคุณ ถ้าเกิดคุณทำงั้นไปเรื่อยมันก็โกรธคุณนะ แล้วถ้าเกิด ผมจะลองทำ ผมก็ทำไม่ได้ เพราะผมอยู่เมืองไทยไม่ได้เมืองจีน นะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในวันหนึ่ง มีนักเรียนคนหนึ่งตอนปิดเทอม เขาอยากไปเรียนกังฟูตอนปิดเทอมเขาเชื่อว่าครูอยู่ เขาไปคนเดียว เขากะว่าเขาจะนอนคืน เขาจะนอนใน ห้องนั้น ห้องกาบุโตะอะไรไม่รู้อะไรครับที่ผมบอกไปมันมีผี เขาจะไปนอนแบบข้ามคืนครับ เขาจะนอนข้ามพอเขานอนตอนคืนปุ๊บรู้สึกหลอนๆอะไรก็ไม่รู้ครับเขา ชายคนนั้นบอกว่า กลับบ้านแต่กลับไม่ได้ ประตูปิดหมดเลย เพราะว่าประตูล็อกหมดเลย แล้วเขาก็เอะใจว่า ตอนนี้เราเข้าบ้านมาทำไมประตูไม่ล็อกวะ งงเหมือนกันนี่ อีกฝ่ายนึงก็บอกว่ากูงง เป็นอย่างนี้ แล้วพอผีชิราเขาโตะก็มาแล้ว ไม่ใช่ดิผี ชิมิโตะ นะ แล้วจะมีผีตัวหนึ่งเป็นลูกมันชื่อว่า ชิโงะ นะ มันก็จะมากับชิบุโตะมาด้วยมันก็มาด้วยกัน พอมากันสองคนแล้วมันบอกว่าออกไปจากที่นี้ซะ แล้วผมก็กวนตีนมันไปทีนึงว่า เอาจะออกไปยังไงอ่ะ ก็ประตูมันล็อกไงจะออกไปยังไง กูบอกให้ออกไปผีก็ พี่บอกว่า กูบอกให้ออกไป ผมก็บอกว่า ออกไปยังไงประตูมันล็อก ก็ปิดกูดิ ก็ปิดกูอยู่นี่แหละ ไม่เปิดให้กูออกไปบ้างไงไอ้ผีเวร ก็บอกไปอย่างนี้ แล้วผีว่า เอ้า กูอยากเปิดก็เรื่องของกู แต่มึงหาวิธีเอาออกได้ไหมล่ะ เวลามึงจะออกจากถ้ำออกจากอะไรไม่รู้นี่ มึงจะออกได้ไหม อันนี้คือการฝึก แบบหลบหนีผี คือผมถามมันไปว่า เป็นผีเป็นอาจารย์นี่ ทำไมคือสอนเก่งใช่ปะ แล้วผมก็ว่า ไปไปไป กลับไปอยู่ มาที่ไหนกลับที่นั่น แล้วผมก็นอนต่อถึงตอนเช้า แล้วก็ บอกลากับผีนั้นว่า Goodbye แล้วก็ขับรถกลับบ้านเลย แล้วก็จบเพียงเท่านี้ จบบริบูรณ์ เมื่อคลิปแล้วจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย